ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว มีคนเรียกพรรคนี้ว่าพรรคแมลงสาบคุณกนกวงศ์ตระหง่านไปพูดในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แนะนำให้พรรคประชาธิปัตย์ปรับตัวแบบแมลงสาบ คุณกนกวงศ์ตระหง่านพูดเองนะฮะไม่ต้องสงสัยเลยว่ามาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไรเพราะแม้แต่คุณชวนซึ่งเป็นเสาหลักของพรรคก็ยังไม่มีหลักการอุดมการณ์จะไปหวังให้หัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างนายเฉลิมชัยจะมีหรือไม่มีหรอกส่วนคุณมาร์คอภิสิทธิ์ผมขอให้คุณเลิกเล่นละครได้ไหมผมเนี่ยรู้ทันคุณทุกเรื่องตอนคุณมีอำนาจคุณทำลายภาคประชาชนสุดท้ายไม่มีใครเหลียวแลคุณเลยตั้งแต่แพ้เลือกตั้งแม้แต่หลานชายของคุณไอติมพริษฐ์กระโดดออกไปร่วมกับพรรคก้าวไกลที่น่าเสียใจที่สุดในยุคคุณอภิสิทธิ์คุณย้ายพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเข้ามาจัดการคดีพันธมิตรซึ่งตอนนั้นคุณสุเทพเป็นคนดูแลตำรวจเพราะฉะนั้นแล้วสมควรแล้วที่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องแตกออกเป็นเสี่ยงเสี่ยงก็เพราะกฎแห่งกรรมนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ